ตัวนี้ผสมพิทบูชื่อว่าปิกัสโซ มันถูกตั้งชื่อตามศิลปินเพราะหน้าตาที่เกินจริงของมัน ปิกัสโซมีกรามบนที่บิดเบี้ยว เราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรตอนที่รับมันมาเราคิดว่ามันอาจจะต้องผ่าตัดหรือมันอาจจะเจ็บมาก
ทำไมอะลูกไทเกอร์ไง ตั้งแต่ไปทำหมันนี่ไม่กินเส้นกันเลยนะหึ
แต่ปรากฏว่ามันเกิดมาพร้อมกับแขนที่ปกติลิสเลยเรียกว่าหน้าเบี้ยว
ไทเกอร์น้องไงลูก
ซึ่งมันไม่เจ็บแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ
อืม อืม ไม่ต้องทำขนลุกขนพองใส่ลูก
สภาพที่หายากนี้เรียกว่าปากเบี้ยวเป็นช่วงที่ขากรรไกรด้านหนึ่งยาวกว่าอีกด้านหนึ่ง
เออ ตั้งแต่ทำหมันนี่ไม่กินเส้นกับใครสักคนหนึ่งเลยนะ
เมื่อลิสพบปิกัสโซเธอมองข้ามความพิการของมัน
อื ม ดูไทเกอร์เหม็นก็พูดมากเลย
สิ่งแรกที่ฉันเห็นในปิกัสโซคือดวงตาของมัน
อืมลูก
มันมีดวงตาที่สวยแล้วก็ตามันหวานมาก
ไปเล่นกับน้องไป
และฉันตอบได้เลยว่ามันเป็นหมาที่น่าทึ่งมาก
ไป อุ้ยดูทำดูทำดูทำท่า ดูทำท่า
ฉันตกหลุมรักใบหน้าของมัน
อุ้ยไม่เอาไม่เอาลูก
และฉันก็รู้ว่ามันกำลังจะถูกฆ่าซึ่งจะถูกการุณฆาต
ไปเล่นกับน้องไป
ปิกัสโซเป็นหมาจรจัดวัยแปด
เออเล่นกับน้องนี่ลูกอืมดูน้องนั่งอยู่นู้น
ถูกจับโดยกรมควบคุมสัตว์พร้อมน้องชาย
อืม
พาโบล
อืม
ลูกผสมพิทบูนี้ไม่ได้รับการฝึกเราริเริ่มจะนำมาเลี้ยง
นี่ไงน้องนั่งอยู่เห็นไหมลูก ไม่เอา ไปไปเล่นกับน้องไปลูกไป
อนาคตช่างมืดมนจนกระทั่งลิสรับมันมา
เออเล่นกับน้องไปชวนน้องเล่นไป
ปิกัสโซและพาโบต้องเริ่มต้นจากพื้นฐานจริงๆแบบว่ามันไม่เคยสวมปลอกคอมันไม่รู้ว่าต้องอยู่ในบ้านยังไง
ไทเกอร์ เกอร์ครับ
มันเหมือนหมาจรจัดจริงๆตอนเราได้มันมาครั้งแรก
ไทเกอร์นี่ตอนที่เขายังไม่ทำหมันนะคะเขาตัวใหญ่หล่ออ้วนมาก
ลิสเริ่มการฝึกขั้นพื้นฐานเพื่อให้น้องมีโอกาสครั้งที่สอง เราใช้เวลาส่วนหน้าร้อนด้วยกันที่นี่เพื่อฝึกฝนและทำงาน
แต่พอโดนทำหมัน เหลือตัวนิดเดียวผอมไม่อ้วนเลย โอ้นั่งมองกันใหญ่เลยลูก
แต่ชะตากรรมก็เกิดขึ้นอย่างโหดร้ายและฉับพลัน
ตั้งแต่ทำหมันนี่ไม่กินเส้นกันเลย
พาโลหลอดเลือดโป่งพองในสมองและเสียชีวิตลิสต้องใจสลาย
เฮ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้สีนวลด้วยนะคะ
มันต้องใช้ชีวิตแบบว่า
สวัสดีค่ะ
ผ่าน